วัสดีครับ วันนี้เพจ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะพามาชมนะครับ เป็นชุด Up CC นะครับ ใส่กับ Yamaha Grand Filano นะครับ GT 125 แล้วก็ Fino 125i นะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่มีชุดข้างอยู่แล้วนะครับ เราอยากอัพขยาย CC ให้ขับสนุกขึ้นแต่ว่ายังเน้นความทนเหมือนเดิมบำรุงรักษาง่ายไม่จุกจิก ชุดนี้ตอบโจทย์ครับผม เริ่มจากรถเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดเสื้อนะครับ เป็นเสื้อใหม่นะครับทำเป็นปลอกเหล็กเรียบร้อยนะครับ ลูกสูบมีขนาดให้เลือกตั้งแต่ 53 มิลนะครับ 53.5 54 มิลนะครับ ใส่กับฝาวาล์วเดิมๆเรือนเดิมๆได้เลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีชุดเสื้อพร้อมลูกนะครับ ปาดหัวหลบวาล์วให้เรียบร้อยครับผม แหวนลูกสูบสลักกิ๊บล็อกนะครับ สปริงวาล์วแต่งนะครับ1คู่นะครับ รีเทนเนอร์ฐานใหญ่หนึ่งคู่ครับผม หัวฉีดนะครับ1ตัวครับผม แคมแต่งแล้วก็มีประเก็นชุดบนนะครับ มีทุกอย่างที่ต้องใช้ในการประกอบชุดนี้นะครับ สามารถประกอบแทนชุดเดิมได้เลยนะครับ ใช้งานทนๆทั่วไปครับ อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ต่างจากเดิมนิดเดียวนะครับ ขับสนุกขึ้นแน่นอน ท่านใดใช้รถแก๊ปอยู่ก็ตอบโจทย์แน่นอนครับ ขับเด้งทันใจ ท่านใดสนใจนะครับ ลองสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ ทางเรามีหลายสเต็ปให้เลือกนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะมีนะครับเบอร์โทรศัพท์ 090-041-7151 หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube Channel Facebook TikTok นะครับ ทางเราใช้ชื่อเดียวกันทั้งหมดนะครับ DK อะไหล่แต่งครับผม ตัว D ใหญ่ตัว K ใหญ่นะครับเว้นวรรคแล้วก็มีคำว่าอะไหล่แต่งครับผม สังเกตเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะสั่งของนะครับ เบอร์โทรศัพท์ต้องเป็นเบอร์ 090-041-7151 เท่านั้นนะครับ ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ